สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาดูเหรียญ5บาทราชก,การที่9ปีพศ25 3 2 2 5ส2นะครับผมลิ้นเริ่มพันกันแล้วท่านผู้ชมถ่ายคลิปเยอะจัดโอเคเราไปชมกันเลยครับฝากา like, กดไลค์ take, กดแชร์กดซับสไคร์ให้กับช่องเล็กๆให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับดูอันอื่นด้วยครับโฆษณาครับผมโฆษณาอันอื่น ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะว่าไม่ได้มารีวิวหลอกลวงหรืออะไรแล้วผมไม่ได้บอกว่าผมรับซื้อนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับมีคอมเมนต์เข้ามาวันนี้เองครับผมก็บอกว่าผมไม่ได้รับซื้อ ก่อนอื่นขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านพ่อแม่พี่น้องปุยญาตายายทุกคนเลยครับผมสวัสดีทุกๆครับสวัสดีทุกคนเลยครับผมทั้งหมดทั้งหมดมันมีอยู่เอเจ็ดเหรียญน,นะครับเหรียญพศปี32นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูทีละเหรียญน,นะครับว่าแบบไหนอาจจะมีราคาน้อยราคามากอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาท่านผู้ชมมาดูกันต่อเลยครับผมไม่ได้ทําความสะอาดเหรียญน,นะครับเพราะว่าเหรียญมันมายัางไงเก็บไว้อย่างให้อย่างรรนั้นแหละับนานแล้วครับหลายปีแล้วครับผมผมก็ยังไม่ได้ตั้งราคานะครับราคากี่บาทเท่าไหร่อะไรยังไงยังไม่ได้ตั้งครับผม ยังไม่มีลูกค้าครับไปครับเหรียญที่สองครับ ถ้เสียนเล็กนะครับผมเสียนที่สามที่ที่ทำไมถึงให้พกุกท่านผู้ชมมาดูทีละเหรียญเพราะว่าแต่ละเหรียญเนี่ยเผอๆอาจจะไม่เหมือนกันเผื่อฟุกเผออะไรไงครับมันมีเนื้องอกเนื้อเกินเนื้อปูดเนื้ออะไรต่อมีอะไรนะฮะ เียนที่สี่ครับผมเหรียนที่ห้าครับผม เหรียที่หกเหรียญสุดท้ายครับผมท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นี่ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับผมพูดผิดบ้างถูกบ้างก็ขอโทษด้วยเดอ้อท่านผู้ชมเดอ้อ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ให้กับช่องเล็กๆให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับสวัสดีครับ